คลิปนี้สำหรับคนที่อยากเป็นนายหน้า TikTok Shop แต่ยังทำไม่เป็นคุณต้องหยุดดูคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ เพราะคลิปนี้จะมาสอนวิธีการสมัครเป็นนายหน้า TikTok Shop แล้วก็วิธีเลือกสินค้ามาขายที่หน้าช่องของเราค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วทำตามไม่ทันกดรายการโปรดไว้นะคะ เพราะว่าครูลงคลิปทุกวันค่ะ ถ้าคุณไม่กดรายการโปรดไว้ คุณอาจจะหาคลิปนี้ไม่เจอค่ะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของครูมีประโยชน์ก็ฝากช่วย repost แล้วแชร์นะคะ ไปให้กับเพื่อนๆของเราที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของครูแซนดร้าไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันต่อเลยค่ะ อันดับแรกนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีตะกร้าหน้าช่องเหมือนกับในตัวอย่างนี้นะคะ แสดงว่าคุณยังไม่ได้เป็นนายหน้า TikTok Shop คุณยังไม่สามารถที่จะเอาสินค้าใน TikTok Shop มาขายหน้าช่องของเราได้ เราจะต้องไปสมัครเป็น Creator TikTok Shop หรือว่าเป็นนายหน้า TikTok Shop ก่อนค่ะ วิธีสมัครก็ไม่ได้ยากนะคะ ให้เราไปที่หน้าแรกของหน้าช่อง TikTok ของเราค่ะ มองไปที่มุมขวามือบนเมนูขีด 3 ขีดตรงนี้เลยค่ะ จิ้มเข้าไป ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกศูนย์ Creator ตรงนี้ค่ะ บางคนอาจจะไม่ใช่ข้อความนี้นะคะ อาจจะเป็นเครื่องมือผู้สร้างนะคะ ให้เราดูสัญลักษณ์ที่เป็นรูปคนแล้วก็มีรูปดาวตรงนี้ จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ ในหน้าศูนย์ Creator ค่ะ ให้เรามองหาตรงนี้ TikTok Shop สำหรับ Creator เมนูของหลายๆ คนอาจจะไม่เหมือนของครูนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ TikTok ของเราอัปเดตหรือยัง แต่ให้เราหาสัญลักษณ์ตัวนี้หรือว่าข้อความประมาณนี้ได้เลยนะคะ เจอแล้วนะคะให้เราจิ้มเข้าไปได้เลยแบบนี้ ถ้าช่อง TikTok ของใครมีคุณสมบัติครบตามที่เขากำหนดนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติ 2 ข้อ นั่นก็คือ ผู้ติดตามมากกว่า 1,000 คน แล้วก็มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ถ้าช่องของใครมีคุณสมบัติครบนะคะ คุณก็จิ้มไปตรงคำว่านำไปใช้ได้เลย แล้วก็ทำตามขั้นตอน แค่นี้ค่ะ คุณก็สามารถที่จะสมัครเป็นนายหน้า TikTok Shop ได้แล้วค่ะ พร้อมที่จะขายของใน TikTok นะคะ เมื่อเราสมัครเป็นนายหน้า TikTok Shop เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีตะกร้าหน้าช่อง ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเลือกสินค้ามาขายในหน้าช่อง TikTok ของเรากันค่ะ วิธีการไปเลือกสินค้ามาขายในหน้าช่อง TikTok นะคะ ก็ให้เรามาที่หน้าช่อง TikTok ของเราแบบนี้ค่ะ จิ้มไปที่ตะกร้าของเราแบบนี้ที่เราเพิ่งได้มาเลยนะคะอ่ะจิ้มเข้าไปเลย เมื่อเราจิ้มเข้ามาแล้วนะคะ เลือกไปตรง TikTok Shop ตรงนี้ได้เลยค่ะอ่ะจิ้มเข้าไป ในหน้า TikTok Shop ค่ะ ให้เราจิ้มไปตรงคำว่าตลาดสินค้า ตรงนี้แหละค่ะ เป็นแหล่งที่ทำให้เราไปดึงสินค้ามาขายหน้าช่องของเราได้อ่ะลองจิ้มเข้าไปค่ะ เราจะเจอกับสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะมีทั้ง สินค้าที่เป็นสินค้าตัวท็อปนะคะ แล้วเขาก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ให้กับเราเลยค่ะ เราสามารถไปเลือกสินค้าเหล่านี้มาขายที่หน้าช่องของเรา สมมุตินะคะครูเจอสินค้าตัวนี้แล้วครูสนใจมากๆ ที่จะเอาสินค้ามาขาย สิ่งที่เราต้องดูเลยนั่นก็คือ สินค้าตัวนี้ราคาเท่าไห นะคะแล้วก็เมื่อเราขายได้แล้วเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่เราก็ดูที่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเวลาที่เราจะเอาสินค้ามาขายหน้าช่องของเรา เราต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ เราอาจจะต้องดูว่าร้านนี้นะคะเขาได้กี่ดาวแล้วนะคะ แล้วก็ขายไปทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็อย่าลืมไปดูนะคะว่าสินค้าตัวนี้มีคอมเมนต์จากลูกค้าดีหรือไม่ดียังไง เวลาที่เรามาทำคลิปขายในฐานะของการเป็นนายหน้า TikTok Shop อะค่ะ เราก็จะได้ขายแบบยั่งยืนค่ะ เมื่อเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราต้องการอยากจะเลือกสินค้าตัวไหนมาขายที่หน้าช่องของเราก็จิ้มตรงคำว่าเพิ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ เขาก็จะขึ้นปุ่มว่าเพิ่มแล้ว นั่นแปลว่าเราได้หยิบสินค้าตัวนี้มาขายหน้าช่องของเราแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูที่ตะกร้าหน้าช่องของเราค่ะ ว่ามีสินค้าตัวนี้แล้วหรือยัง ก็ย้อนกลับมาที่หน้า TikTok Shop ของเราได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้ครูก็ดึงเอาสินค้าตัวนี้มาไว้หน้าช่องของเราได้แล้วละค่ะ ก็พร้อมที่จะขายแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นได้แล้วนะคะ คุณจะทำการโปรโมทโดยการทำคลิปวิดีโอหรือว่าขึ้นมาไลฟ์ก็ได้ค่ะ เท่านี้เราก็สามารถเป็นนายหน้า TikTok Shop เอาสินค้าใน TikTok Shop มาขายเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นได้แล้วละค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคลิปนี้ของครูมีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์ repost ให้กับครูด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูแซนดร้าไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ